สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนทุกคนมาแต่งหน้ารับ winter นะคะด้วยเครื่องสำอางของ Majolica Majorca ค่ะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่อยู่ภายใต้บริษัท Shiseido นะคะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะซึ่งจุดเด่นของแบรนด์เนี่ยจะอยู่ที่การออกคอลเลคชันใหม่ๆมาพร้อมกับคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะคะและ packaging นี่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะโดยคอลเลคชันล่าสุดนี้นะคะจะมีชื่อว่า Majolica Majorca on the Stage ค่ะ ซึ่งคอลเลคชันนี้นะคะจะเนรมิตให้สาวๆเนี่ยสวยโดดเด่นนะคะ เหมือนอยู่กลางสปอตไลท์ใจกลางเวทีเลยค่ะ และคอลเลคชันนี้นะคะจะเน้นไปที่การตกแต่งดวงตาของเราด้วยไอเทมต่างๆค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ Majolica Majorca Majolook Eyeshadow ที่มาพร้อม Eye Cream Base ในตลับ สีสดใส สีชัด มีมิติติดทนนาน ไม่ลบเลือนระหว่างวันค่ะ เป็นเฉดสีม่วงประกายน้ำเงินพร้อม glitter ค่ะ เริ่มด้วยการทา Eye Cream Base ทั่วเปลือกตาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรองพื้นให้เปลือกตาค่ะ ทำให้สีสดใสชัดและติดทนตลอดวันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้เป็นไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้ว จมูก คาง และหน้าผากได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะใช้อายแชโดว์สีอ่อนสุดค่ะ เป็น glitter powder ค่ะ มอบให้ดวงตาเนี่ยสว่างสดใสนะคะ ทาทั่วเปลือกตาได้เลยค่ะ มีเทคนิคน่ารักมาแนะนำนะคะ ให้ทาอ้อมหัวตาลงมาถึงใต้ตาค่ะ จะทำให้เราเนี่ยดวงตาดูกลมโตอีกด้วยนะคะ ตามด้วยสีกลางค่ะ Shiny Powder จะช่วยในการเกลี่ยไล่สีตานะคะ มอบมิติแก่ดวงตาค่ะ ให้ทาชิดขอบเปลือกตาได้เลยค่ะ แล้วก็ทาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตั้งแต่ที่ปลายหางตาขึ้นมาที่กลางเปลือกตาค่ะ ต่อด้วยสีสุดท้ายค่ะ Metallic Powder มอบสีคมชัด ช่วยให้ดวงตาดูกลมโตและมีมิติค่ะ ที่เปลือกตาบนนะคะ ทาตั้งแต่กลางตาลงมาถึงปลายหางตาค่ะ แล้วก็ทาใต้ตาล่างนะคะ ตั้งแต่กลางตาไปถึงหางตาเช่นกันค่ะ ปิดท้ายด้วยใช้อายแชโดว์สีชมพูอ่อนทาที่หัวตาและมุมปากค่ะ ชิ้นถัดไปค่ะ Majolica Majorca Perfect Automatic Liner เป็นสี Limited นะคะ อายไลเนอร์เนื้อ liquid สีม่วงประกายน้ำเงิน แฝงความเซ็กซี่ ใช้ง่ายเพียงแค่หมุนปลายค่ะ เนื้ออายไลเนอร์ก็จะซึมออกมา เขียนง่ายเส้นคมชัดด้วยค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆ ที่ต้องการอายไลเนอร์ไม่ซ้ำซากจำเจแค่สีดำเท่านั้น และเป็นอายไลเนอร์ที่ช่วยให้ดวงตากลมโตยิ่งขึ้นค่ะ ปิดท้ายด้วย Majolica Majorca Lash Expander Edge Meister ค่ะ มาสคาร่าสีม่วงประกายน้ำเงิน มอบขนตาให้ยาวสุด งอนสุด และแยกเส้นขนตา สร้างความโดดเด่นแก่ดวงตาอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าขนตาจะสั้นค่ะ เป็นสูตรกันน้ำ กันเหงื่อ พร้อมส่วนผสมช่วยบำรุงขนตา เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ดวงตาดูโดดเด่นมีเสน่ห์น่าค้นหากว่าที่เคยไหมคะ ท้ายสุดค่ะ MJ Charming Body เป็นครีมบำรุงผิวและเส้นผมพร้อมมอบกลิ่นหอมติดทนนานตลอดวันค่ะ เก๋มากเลยอะ ทาผิวเสร็จก็มาทาผมต่อนะคะ วิธีใช้บีบเท่าเม็ดอัลมอนด์นะคะ ทาตั้งแต่โคนจดปลายค่ะ จะทำให้เส้นผมจัดทรงง่าย เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการแต่งหน้ารับ winter ของแคตตี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกด subscribe สำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ อ้อ ลืมบอกนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในวันนี้จะมีจำหน่ายที่วัตสัน เซ็นทรัล เดอะมอลล์ โรบินสันค่ะ สินค้าเป็น Limited Edition มีจำนวนจำกัดเท่านั้น รีบไปหาซื้อกันนะคะ บ๊ายบาย
DJ Mega.
DJ Jester.